เอาละสวัสดี ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้เช้าวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 5 กุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาแล้วเดือนที่2ของปีแล้ว นะครับมารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครไม่ยังกดติดตามก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ไปวิไลกันพร้อมกันเลยฮะทุกคนวันนี้ วันนี้ไม่ต้องแปลกครับวันนี้ผมอุ่นเครื่องตั้งแต่เช้าแล้ว ตื่นเช้าตื่นเช้า เช้านี้ก็อากาศไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่ครับเป็น อบอ้าวนิดๆหน่อยๆ ไปได้ไหม ครับ ขี่เลย ไปฮะ ไปกับ125เจ้าเก่า กับเสาร์อาทิตย์ที่จอดไม่ได้ขี่เลยนะ บิดไม่ไปเลย เมื่อวานนี้ฝนแม่งตกไง เมื่อวานฝนตก ดีนะจอดรถไว้ที่ในร่มอยู่ น้ำเข้าคาบูหรอกแต่ว่า รถมันบิดไม่ค่อยไป ไม่ได้ขี่2 วันเนาะ ต้องไปเรื่อยๆก่อนนี้เครื่องมันอุ่นก่อนอุ่นกว่านี้เพราะว่าแค่จอดอุ่นเครื่องมันก็ สตาร์ทอุ่นเครื่องเฉยๆมันยังไม่เท่าไหร่ไง มันต้องแบบขี่ไปเลยขี่ไปด้วย เดี๋ยวจะไปเติมน้ำมัน สัก50 บาทวันนี้เติม50 ก็เพียงพอสำหรับไปกลับสำหรับผมนะครับ50 บาท ถ้าให้เต็มถังจริงๆอะ100 อยู่เลยฮะ100ดูครับยังมีหมอกอยู่เลย น้ำหมอกน้ำหมอก บ้านผมเรียกนะ น้ำหมอก บิดติดมืออยู่บิดติดมืออยู่ว่ะ <laughs> ผมบอกครับปั๊มน้ำมันทำเลโคตรดีครับบอกเลย ตรงแถวนี้คนยิ่งน้ำมันหมดบ่อยด้วยคนไปนานฮะ แล้วคนขี่ผ่านแถวนี้ เติมน้ำมันดีกว่า โหผมลงคลิปมาได้2 เดือนแล้วทุกคน ตั้งแต่กลับมาจากฝึกงานนะ โคตรสุด
ไม่ใครวะ ต้องใช้เทคนิค นี่ นี่มันก็อยู่ครับใช้เทคนิคแบบนี้
กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้
อ้าว
แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน
สวย เดี๋ยวนะมี10 บาท อ้าว
ไปครับกดจ่ายน้ำมัน ก็ หลังจากติดสติกเกอร์ทุกคนนี่ยังอยู่ดี ผมไม่รู้ว่ากันน้ำหรือเปล่าแต่ระดับนี้มันต้องกันน้ำอยู่แล้วนะสติกเกอร์ระดับนี้มันต้องกันน้ำอยู่แล้ว คือวิชาผมก็ตื่นเช็ดแม็ก เพราะว่า ดินโคลนติดเต็มเลยฝนตกมัน ทำให้ดินกระเด็นใส่ล้อรถ แต่ก็นิดเดียว ไม่ซีเรียสครับ ไปกันต่อดีกว่า โอ้โหคนดูดิโคตรเจ๋ง <laughs> ไปเลยดีกว่า มีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าเครื่องผม ทำเครื่องหรือเปล่าผมทำนะครับตอนนี้ ลูก56ชักเดิม สเตอร์ก็14 32ครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่ายังไม่มีตังค์ <laughs> แต่อนาคตถ้าพร้อมยังไงก็เดี๋ยวจะทำเครื่องใหม่อยู่ ให้มันดีกว่าเดิม แต่ตอนนี้ก็ใช้ไปก่อนครับเครื่องแบบกลางๆอยู่ตรงช่วงนี้ แต่ก็ขี่ไปมาได้ปกติครับ แต่เกียร์4มันจะแบบ เกียร์4ห้อย ขี่ไปเรื่อยมาดูกันว่าวันนี้จะเจอเหตุการณ์อะไรบ้างวันนี้ <laughs> โอ้ถ่ายคลิปแต่ละวันบางทีก็เจอเหตุการณ์ไม่ซ้ำกันนะ โอ้โห มันอยู่ฟ้าลิขิต โอ้เฮ้ย กระตุกไปหนึ่งที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอด็อกว่ะ โอ้โหด็อก เดินแบบห้าวหาญซะเหลือเกินฮะกลางทาง โอเคหมดเขตหมู่บ้านคนละ โอ้ย โอ้ดูเด็กเกียร์สี่บิดไม่ไปแล้ว อยู่คงกระพันเหลือเกินอยู่ยงคงกระพัน แม่งเอ้ย โอ้โห ตอนนี้น้องน้ำมันหนาก็ ร่วมเดินทางกับผมทุกวันนะครับน้องน้ำมันหนา <laughs> แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ยิ่งแบบ หนาจัดเลยอะ <coughs> แต่ตอนนี้ก็หนาเหมือนกัน ผมขี้เกียจจูนละ แต่มันก็ถ้ามันขี่ไม่ได้แบบน้ำมันหนาแบบขี่ไม่ได้ผมต้องจูน แต่นี่มันพอ ไปได้ก็เลยไม่จูนดีกว่า ใช้เวลานานนะกว่าจูนเสร็จ โอ้โห เขาฝังท่อว่ะทุกคน ห้ามผ่านกำลังก่อสร้างก่อนนะ โอ้โหรถเยอะแต่เช้าเลย ไม่เช้าไม่เช้าแล้วแหละสายแล้วเนี่ย <laughs> คุณส่องดูความหล่อสักหน่อย โคตรเจ๋ง อย่างเจ๋ง ตอนนี้โค้งหวาดเสียวข้างหน้าผมเขาน่าจะแบบตักดินออกแล้วเขากวาดดินออกแล้ว ไอ้กรวดดินนะทุกคน เนี่ยเขาออกแล้ว เอาออกได้หลายวันแล้วแหละ ก็ปลอดภัยขึ้นหน่อยเวลาเข้าโค้ง ถ้าไม่เอาออกนี่ยิ่ง เป็นเรื่องใหญ่นะ คนที่เข้าโค้งเนี่ย มีชิมกรวดได้เลยนะฮะ <laughs> โอ้โหตายแล้วคนแม่ง เจอรถ10 ล้อด้านหน้าวะ งานใหญ่แล้ว มันทำให้ผมไปถึงวิไลช้านะถ้าแบบนี้ เซอร์ไพรส์เหลือเกิน ต้องตามตูดกระบะไปสินะ รู้เรื่อง เสียงอะไรปอแปะปอแปะวะ หูฝาดหรือเปล่า <laughs> โอ้ต้องขี่ตามตูดไปแบบนี้อีกนาน ไม่ทันแถวแล้วผม ไม่ทันแล้ว จบกัน เศร้าอ่ะ วันจันทร์ซะด้วย เปิดโหมดอย่างดี <laughs> รถแม่งอย่างกระดกอ่ะ <laughs> แต่ก่อนถนนเส้นนี้ผมเคยพูดไปแล้วนะเดี๋ยวผมขอพูดอีกทีหนึ่ง แต่ก่อนถนนเส้นนี้แม่งเหมือนถนนดวงจันทร์เลย <laughs> หลุมอย่างเยอะ ตอนนี้เขาพัฒนาแล้วครับ ถนนโคตรดีอ่ะ ถนนดีจัดเลยตอนนี้ แต่ก่อนเนี่ยโอ้โห หลบหลุม ฟุบฟับฟุบฟับเลยหลบหลุมอ่ะโอ้โห สมัยไอ้ที่ผมไปอ่าววังคำเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ดิกลับไปจากอ่าววังคำ แล้วแบบ พารถเอารถช่างเติ้ลไปซ่อมครับสมัยนั้นโซนิกไงโซนิกแบบโอ้โห พังทุกอำเภอครับพังทุกหมู่บ้านครับ <laughs> แล้วถ้าใครอยากเข้าไปดูคลิปก็ผมขึ้นให้เลยนะครับ นี่ครับคลิปนี้เลย โหตำนานครับ ตำนานโซนิกจริงๆฮะสปาร์ต้าใต้บ่อรถ <laughs> โอ้โหผมพูดถึงแล้วแม่งอย่างฮา โอ้โหมันก็หลายปีครับ 3-4 ปีได้ แม่งโคตรถึงอะโคตรนานแล้ว ฮาดีครับ ถ้าอยู่นี่ถ้า มากับเหตุการณ์จริงๆ อย่างฮา ในคลิปมันยังไม่ถึงครึ่งนึงเลย จะว่าไปก็ ผมก็ต้องขี่ตามตูดเข้าไป เนี่ยจุดจบของคนมาสายนะฮะ เอาจริงนะถ้ารถไม่เยอะแบบนี้ผมถึงวิไลตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วเนี่ย ไม่กล้าแซง รถแม่งก็เยอะเยอะ ไม่ใช่รถไม่เยอะหรอกแต่ว่ารถมันใหญ่ไง กลัว ผมก็ระแวงไม่กล้าแซงนี่แหละ ครับจะยังไงครับดูฮะ รถติดยาวเลยข้างหลังก็มีมอไซค์มีกระบะอีก โห ชิบหายละ เฮีย แม่งไม่เปิดไฟเลี้ยวกูจะรู้ไหมเนี่ย เกือบแล้วครับเมื่อกี้ โอ้ รถ10 ล้อแม่งไม่เปิดไฟเลี้ยว โอ้ยสัตว์ ขออภัยในคำหยาบครับตกใจ แต่เฮ้ย เกือบตำแล้วเมื่อกี้ คือเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวผมก็ไม่รู้อ่ะ คือเห็นกระบะเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายผมก็จะแซงกระบะขึ้นแล้วก็ไปอยู่หน้ากระบะ แล้วพอทีนี้10 ล้อมันเลี้ยวพอดีไงผมก็ต้องขี่ออกหลบอีกโอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้อะไรวะ เกือบตุย โอ้ ขี่ตามตูดมันตั้งนานจะล่อกันซะแล้ว <laughs> โอ้ ใจหายแวบเลย ผมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะแตะตัวเองก่อน เออ ยังอยู่แม่ง โอ้ ใจหายเลยเมื่อกี้ สัตว์อะไรวะเนี่ย นั่นแหละฮะที่ผมถ่ายคลิปมาทุกวันทุกๆวันนะเจออะไรก็ไม่รู้ฮะ ทุกวันเลย นะไปเวลากันต่อ มันผ่านไปแล้ว พอมันผ่านไป ดูน้ำมันหนาทำให้เสียงท่อมันเป็นแบบบุบบับบุบบับบุบบับอะเสียงท่ออะ มัน แต่ก่อนคิดว่าเท่นะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่วะ <laughs> บิดไม่ไปมันบิดไม่ไปโอ้โห อาจจะถึงทางโค้งอะ เขาคงเคารพธงชาติกันแล้วตอนเนี้ย ผมอะไรยังขี่รถ อยู่เลย เฮ้ยคุ้นๆว่ะ ไอ้โจนัสป่ะวะไอ้จานนท์ไหมวะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ นึกว่าเพื่อนอยู่ด้านหน้า ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ดูเขาว่าจะเจอวัยรุ่นอาหรับหรือเปล่าแถวนี้ เฮ้ยไฟเขียวพอดีเลย ดีสลึกดีจัดเลย เฮ้ยไปแล้วอาหรับคันหนึ่ง แสดงว่า เฮ้ยแสดงว่ายังไม่เข้าแถวเนี่ย ยังไม่เคารพธงชาติ น่าจะทันแถวอยู่ โอเคฮะวันนี้ก็ลุ้นเข้าแถวเหมือนเดิม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกระทืบไลค์ผมด้วยนะฮะกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจจริงๆนะครับผมในการทำคลิปต่อไป EP ต่อไปนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ ครับไปดูบรรยากาศจอดรถของผม มาจอดข้างๆกันได้นะฮะถ้าใครรู้จัก <laughs> โอ้ยชิบหายเขาเข้าแถวกันแล้วไม่ทันแล้วฮะ ผมต้องดีนะวันนี้มาหลายคันอยู่ ขี่ไปแบบไม่เขินนะครับ หรือทันอยู่วะอ๋อทันน่าจะทันปั๊มเนอะ ผมหวังอย่างนั้นนะ เกือบเกี่ยวกับ เสาหลักแล้ววะ ผมจอดตรงนี้ดีกว่าที่เดิมที่เดิม เป็นศูนย์รวมวัยรุ่นอาหรับนะฮะ ไปฮะทุกคนบ๊ายบายครับ ไปเข้าแถวก่อน